ไปแล้วค่ะ สิไปวัดมาเนี่ย ท่อง ท่องน้ำหนา ไปไป อย่าเฮากันอย่าเฮากัน ท่อง ไปน้ำก้นอีกแล้วพี่น้อง น้ำบ่ท่านเพิ่น บ้านเพชร ไปไปไปสิบ่ท่านเพิ่น เพิ่นนัดว่าเพศติ เอา แรงสี่โมงครึ่ง อันนี้เขาวัดค่ะ เขาวัดอีกรอบใส่ชุดเหลืองมา ไปจำศีล <laughs> ไปบวชสิ พ่อกับแม่กำลังมาตัดหญ้ากินข้าว ตัดใหม่ไปตัดใหม่ จ้าอิหยังหาแต่กิน มือหน่อย ได้หากินอยู่พี่น้อง โอ้ย มื้อนี้ก็บ่มีแดดดอกค่ะแต่ว่าหังเอา ฮ้อน บ่มีแดดแต่ว่าฮ้อน อืมฝนใหญ่สิมาแล้ว เพิ่นนัดไว้เพลเพิ่นว่าสิบโมงครึ่งติ ฝนสิมาแล้วฝนดำปื้อเลย เร็วเร็วเร็ว ฝนใหญ่สิมาแล้วฝนดำปื้อเลยเออ พี่น้องเอ้ยดำปื้อเลย ยังคักเลย มื้อนี้ตังบ่ได้มาค่ะมาแต่ ท้องผูกไว้คือเก่าละค่ะเอามาก็ยาก เพราะว่า อุ้มติดตังแห้ง ทองไอ้ทอง ฝนใหญ่มากแล้วดำปื้อเลย พี่น้อง มืดตึบเลย มาแล้วจ้า มาแล้ว เออ ทอง <laughs> นี่มาพอเท่าใด เอาอุ้มเอามือเศร้าอยู่ โอ้โหผุน ชุดเหลือง เหลืองก็เฮ่อเลยผุน พี่บัว อันนี้ก็เหลืองคือกันค่ะ พี่บัวพี่ชื่นนาโน สาวอุ่ม มาแล้ว โอ้ยผู้บ่าวมาถึงกระจกเอาโลดเนาะกระโพดกระโพ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเออ มาว่าละจับเลย หางด้านนั้นหางแหงตะน้อยอยู่ <laughs> มาถึงก็จับเลยพี่น้องเอา เออขาแข้ง มีชุดอุ้มก็มีชุดเหลืองคือกัน <laughs> เหลืองเออคือกัน เอ้ยเบิ่ง อ่อนอ่อนหนุ่มว่ะ เบิ่งดำปื้อมาแล้วพี่น้อง
ตัวยันไม่ไออยู่อยู่
ดูนะคะดู เห็นบ่ได้เลยเห็นพี่บัว ถอยหลังใส่เลย เฮ้ยเฮ้ย
อุ้มบุญจะไปจกตากันมันหน่อยมันขีดไฟเต็มหน้าแล้วโอ้
โอ้ย
บนสูง
หอมแก้มผู้เบาเนาะ
บัวบัว
เอ้ยหอมแก้มผู้บ่าวหน่อย
อ่า
บัวสูง
บนสูงบนสูงบนสูง
มือมือบนสูงบนสูง
อือ
บนสูง
เออ
บนสูงบนสูงขึ้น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 
อ่อนอ่อนหนุ่มแล้ว โอ้ยฝนใหญ่สิมาล่ะ ฝนสิมาแล้ว
ฝนที่มาเลย
ดำปื้อแล้วพี่น้องเอ้ยฝน มืดตึบแล้ว
แต่ถ้าลมแรงเนี่ย
กลัว
ไม่ตกแล้วกันให้ผ่านไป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 อย่าตกผ่านไปอย่าตก ให้อากาศเย็นๆอย่าตกอย่าตกผ่านไป อย่าตกอย่าตกอย่าตกถ้าลมแรงยังไม่ ไม่ตกพัดผ่านไปก็คือมันมาทางนี้แหละมาทางนี้แหละแต่
ตกแล้วตกแล้วคุณ
แต่
โอ้ยขี่ฟ้าแม่เป็นตาย่านแต่พี่น้อง
แต่อาจจะอาจจะไม่ตกก็ได้ถ้าลมแรงอย่างนี้
สิไปลบหม้องใดล่ะ
เฮ้ยสวยน่ารัก เร็ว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 
<laughs>
อย่าบัว
เออเอาอุ้มกำลังมาผล
ไปอยู่แถว
<laughs> หยอกตั้งผู้เบา
จับขอบตาจนแหลมเลย
มาแล้วมาแล้วพี่น้องดำปื้อมาเลยพุ่น
ไม่ตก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 ผ่านไปผ่านไป
จบตากันอุ้มบน
สิไปลบมึงได้ล่ะ
ลมแรงๆไม่ตกอารมณ์เย็นๆอารมณ์เย็นๆอย่างเดียวอย่าตก
มาแล้วครับมาแล้วผลมาแล้วลินลินมาแล้ว
เข้าไปในร่มเข้าในร่ม
ผ่านบาทเดียวเลย
ลมแรงเข้าในร่มก่อนลูกป้า อาจจะไม่ตก
ลงมาเทลงมาเทลง
อุ้ม อุ้มลูกเออเป็นไงลูก
ใส่ สุขสันต์วันเกิดจ้า รวยๆเฮงๆปังๆสุขภาพแข็งแรง โอ้มางามแท้ เอ้ยสาวเอียงก่อกาฬสินธุ์ว้าสวยมากเลย
แต่เมื่อเช้าไหม เมื่อเช้าคือยายเพิง
ดอกกาฬสินธุ์
เอ้าเวลาสองทุ่ม
ไม่ตกไม่ตกผ่านไปไม่ตก
มาค่ะ
ฝนไม่ตกเอาเย็นๆช่ำๆลมแรงผ่านไป ไม่ตกนะ
บัวนี่จะขาดในเรื่องหาเมียเลยบัว
สองสามไปเรื่อยๆนะคะ
ครับดีเด้อหัว
เนี่ยนั่งอันนี้นั่งอันนี้นั่งอันนี้
สวยสวยมาถ่ายร่วมกันมาแล้ว
ตรงไหนเนี่ย
สวยๆหล่อๆสวยๆสวยๆก่อนนะสวยๆก่อน
เออบังบังบัง หนึ่งสอง
แดดกำลังร่มลมตก
โจกโจกปากกันแล้วข้างนั้น
อุ้ยผ้าไหมสวยเลยผ้าไหมอ่ะ
หนึ่งสองโอ้ย
อันนี้ก็ มาอยู่ตรงกลางก็ได้ครับมาอยู่ตรงกลาง
โอเคได้ได้อ้าวหัวไปอยู่ฝั่งนั้น
ผ้าไหมสวยผ้าไหมอ่ะ
หนึ่งสองสาม
มีคำพูดด้วยนะ
โอเคค่ะถ่ายเรื่อยๆค่ะ
ได้เวลาเอาบัวบานก็เป็นพระดิครับ เยอะเลย
ฉัน ฉันเพลเหรอ
ฉันเพลด้วยฉันเพล อากาศดีมากเลยฮะ อากาศ ทั้งวันแน่นอน ไม่ได้ไปเล่นน้ำดูไปแล้วดิ
มีแต่ขอให้ผ่านไปอย่าให้ตกแล้วกัน
เรียบร้อยครับเลอะเลย มาเล่าด้วยวะ เออ โอ้โห
เจ้าของรีสอร์ทถามชื่อสวยจังเลยค่ะอ๋อบัวบานไหมไทย
สวยจังเลยครับ
ไม่ไม่เจ๊กไม่เจ๊กไม่ไทยครับมันนั่งพอหลอกลิ้น
แต่บัวบัวมีทรง
ไม่จับฟองดู
มึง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 ผู้เบา ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกทุกท่านนะคะคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้กันค่ะสวัสดีค่ะ